นี้นะคะก็เป็นวันแรกของการจัดงานวันนักประดิษฐ์นะคะในปี 2569 ค่ะ งานวันนักประดิษฐ์นะคะปี 2519 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 มกราคม 2519 นะคะ ซึ่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช. กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิทยากรรม ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 27 ที่มีการจัดงานวันนักประดิษฐ์ขึ้น ซึ่งในการจัดงานในปีนี้ก็มีความหลากหลายนะคะของกิจกรรมแล้วก็งานเนี่ยมากทีเดียว ในส่วนแรกก็เป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยค่ะ ก็มีเทศกาลเฉลิมพระเกียรติของพระบรมวงศานุวงศ์นะคะรัชกาลที่ 10แล้วก็อีกหลายพระองค์ทีเดียว นอกจากนี้ในกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นกิจกรรมสำคัญภายในงานนะคะ ก็คือการ ที่จะมีการมอบรางวัลการวิจัยแห่งชาติ ในวันที่ 8 มกราคมนะคะสำหรับนักวิจัยเด่นแห่งชาติ ผลงานวิจัย ผลงานประดิษฐ์คิดค้น แล้วก็ในส่วนของวิทยานิพนธ์ค่ะ ซึ่งปีนี้มีนักวิจัยนักประดิษฐ์ได้รับรางวัลนะคะมากกว่า 180 ผลงานค่ะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยที่มีการทำงานอย่างเสียสละทุ่มเทในการพัฒนางานเพื่อพัฒนาประเทศค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของการประกวด นะคะสิ่งประดิษฐ์ในระดับเยาวชน รางวัล iNew Gen นะคะก็มีทั้งในระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษาอุดมศึกษา ซึ่งก็รวมถึงปีนี้นะคะก็เช่นเดียวกันมีของสิ่งประดิษฐ์ iNew Gen ระดับ รุ่นเยาว์นะคะหรือระดับจูเนียร์ของระดับประถมศึกษามาร่วมประกวดกับพี่ๆด้วย ผลงานประดิษฐ์ของระดับเยาวชนมีมากกว่า 1,300 ผลงานค่ะ ซึ่งก็เดินทางมาจากหลากหลายสถาบันทั่วประเทศนะคะ นักประดิษฐ์รุ่นเยาว์ก็มีความตั้งใจแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ในหลากหลายกลุ่มเรื่องทั้งทางด้านเกษตร สิ่งแวดล้อมนะคะทางด้านสาธารณสุขด้านอาหาร ด้านมิติการสร้างสรรค์ต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมนะคะทักษะสมรรถนะของน้องๆเยาวชนในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้น แล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้กับผู้รับรางวัล iNew Gen เนี่ยในวันที่ 9 มกราคมนะคะในวันที่ 5 ของการจัดงานค่ะ นอกจากนี้ในพื้นที่ของการจัดงานวันนักประดิษฐ์ปี 2019 ยังมีเรื่องของการส่งเสริมเครือข่ายการประดิษฐ์ระดับนานาชาติ ซึ่งเวทีของงานวันนักประดิษฐ์มีการจัดงาน IPI Tech นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเรื่องของ Invention ในระดับ International มีหน่วยงานองค์กรระดับการประดิษฐ์ระดับโลกนะคะ มากกว่า 30 กว่าองค์กรมากกว่า 20 กว่าประเทศ เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งถือว่างาน ระดับนานาชาติที่ทาง จัดขึ้นในงานวันนักประดิษฐ์ IPI Tech เป็นเวทีที่หลากหลายประเทศรอคอยเพื่อจะเข้าร่วม